พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ศิษย์อาวุโสของท่านพระอาจารย์มั่น แผ่นดินที่ราบสูงภาคอีสานนั้นเป็นภูมิภาคอันแห้งแล้งกันดารมาตั้งแต่บรรพกาลแล้วชาวอีสานส่วนใหญ่จึงมีฐานะยากจนดำรงชีพอยู่ด้วยความลำเค็ญกันทั่วทั่ว ขณะเดียวกันความโหดร้ายทารุณจากธรรมชาติ ก็เป็นส่วนหล่อหลอมให้ชาวอีสานแข็งแกร่งทรหดอดทนไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคขวากหนามใดๆ ในสมัยก่อนวัวควายคือแรงงานหลักในการทำนาขณะเดียวกันสัตว์ใหญ่ทั้งสองนี้ก็เป็นสินค้าที่สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นในทุกๆปีชาวนาอีสานจะคัดวัวควายที่เป็นส่วนเกินในการทำนาเอาไปขายเป็นเงินทุนสำรองไว้ใช้จ่ายเมื่อยามทำนาไม่ได้ผลเพราะฟ้าฝนไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาล การนำวัวควายมาขายได้ราคาดีที่สุดก็ต้องไล่ตอนเอามาขายที่ภาคกลางและต้องรวบรวมวัวควายให้ได้จำนวนมากพอสมควร คืออย่างต่ำต้อง สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวขึ้นไป จึงจะคุ้มกับการลงทุนในการเดินทางเข้ามาถึงภาคกลางหรือมาถึงกรุงเทพ ซึ่งต้องใช้เวลานานนับเดือนทีเดียวกว่าจะมาถึงชานเมืองหลวง ขบวนต้อนวัวควายจากภาคอีสานมาขายภาคกลางเป็นต้องมีหัวหน้าขบวนเรียกว่านายฮ้อย และนายฮ้อยจะคัดเลือกชายฉกรรจ์ที่มีร่างกายแข็งแรงบึกบึนมีจิตใจห้าวหาญแกร่งกล้าจำนวนหนึ่งมาทำหน้าที่ควบคุมฝูงวัวควายและคอยปกป้องคุ้มครองฝูงวัวควายทั้งนี้ก็เพราะในยุคสมัยนั้นมีเสือปล้นโจรร้ายซ่องสุมกันเป็นก๊กเป็นเหล่าคอยปล้นสะดมอยู่ทั่วไปสำหรับนายฮ้อยหัวหน้าขบวนจะต้องเป็นคนกล้าหาญ และมีคุณสมบัติพิเศษเช่นชำนาญทางเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปตลอดเส้นทางที่จะผ่านไป อีกทั้งมีวิชาอาคมป้องกันผีป่าวิญญาณร้ายพอตัวมีความน่าเกรงขามและฝีไม้ลายมือที่จะทำให้พวกโจรระย่อไม่กล้าบังอาจเข้าปล้นขบวนวัวควายมีความยุติธรรมมีความเฉียบขาดและมีคุณธรรมสามารถปกครองคนหมู่มากได้ที่สำคัญที่สุดต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่เชื่อถือได้สำหรับผู้ที่จะฝากวัวควายของตนมาขาย อดีตของพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญท่านเคยเป็นนายฮ้อยคนหนึ่งของบ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ขณะนั้นในวัยหนุ่มฉกรรจ์ท่านมีความองอาจห้าวหาญเป็นที่ยอมรับนับถือของชาวตำบลที่ท่านอยู่ท่านเป็นนายฮ้อยคุมขบวนวัวควายต้อนลงมาขายที่ภาคกลางหลายครั้งด้วยความปลอดภัยทำให้ฐานะของครอบครัวมีหลักฐานมั่นคง ต่อมาได้แต่งงานกับสาวคนรักชื่อเลาเมื่อมีอายุได้ ยี่สิบห้า ปี และภรรยาของท่านได้ตั้งครรภ์ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ท่านที่จะมีทายาทเป็นคนแรก ตราบกระทั่งภรรยาครรภ์แก่ใกล้คลอดภรรยาก็เกิดล้มป่วยและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วพลอยทำให้ลูกน้อยในครรภ์เสียชีวิตตามไปด้วย การสูญเสียภรรยาและลูกในครรภ์เป็นความวิปโยคโศกเศร้าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของพระอาจารย์กงมาขณะเป็นฆราวาส จิตใจจึงเปลี่ยนแปลไปด้วยความหดหู่ท้อแท้หมดกำลังใจจะทำงานใดๆอีกต่อไปคิดอยู่แต่ว่าความตายช่างโหดร้ายนัก ทำไมต้องพรากเอาเมียรักและลูกน้อยซึ่งยังไม่เห็นหน้าไปจากตนด้วยเล่า หากเป็นผู้อื่นแล้วมาประสบกับเหตุการณ์กระทบกระเทือนใจรุนแรงเช่นนี้ก็คงหันหน้าเข้าหาสุราอาศัยความเมาไม้เพื่อคลายทุกข์ซึ่งเป็นการแก้หรือการคลายทุกข์ที่ผิดทาง สำหรับพระอาจารย์กงมานั้นเมื่อท่านประสบกับความทุกข์ตรมขมขื่นเช่นนี้ ท่านก็พยายามหาทางคลายทุกข์โดยการปรึกษาสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าควรกระทำอย่างไรดีที่จะสามารถหลีกหนีให้พ้นจากความวิปโยคโศกเศร้าคราวนี้ได้ ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างให้คำแนะนำท่านเหมือนเหมือนกันหมดว่าจงบวชเสียเถิด เมื่อบวชแล้วก็จะได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนให้พ้นทุกข์ได้ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่จะประเสริฐเท่ากับพระธรรมพระอาจารย์กงมาได้ฟังคำแนะนำเช่นนั้นก็นำมาคิดมาไตร่ตรอง แม้ท่านจะไม่รู้เรื่องธรรมะมาก่อนแต่ก็เกิดศรัทธาอยากศึกษาพระธรรมขึ้นมาและอยากบวชอย่างจริงจังจึงเข้าไปกราบลาขออนุญาตพ่อแม่เพื่อขอบวช ซึ่งพ่อแม่ก็อนุญาตให้บวชได้ตามใจประสงค์ พระอาจารย์กงมาเป็นคนพูดจริงทำจริงเมื่อตั้งใจบวชแล้วท่านก็ไม่ปรารถนายึดติดกับทรัพย์สมบัติเงินทองอันเป็นส่วนของท่าน จึงได้เรียกพี่ๆมาหาและแบ่งสมบัติของตนให้แก่พี่น้องทุกคน พี่ๆของท่านรู้ว่าน้องสุดท้องคนนี้เป็นคนเด็ดเดี่ยวและกำลังมีทุกข์เพราะความโศกเศร้ากำลังรุมเร้าจึงไม่ขัด ต่างยอมรับมอบทรัพย์สินดังกล่าวเอาไว้โดยตั้งใจกันว่าหากท่านลาสิกขากลับมาเป็นฆราวาสเมื่อใดก็จะคืนทรัพย์สินดังกล่าวให้ท่านเช่นเดิม พระอาจารย์กงมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยมีพระอาจารย์โทเป็นพระอุปัชฌาย์ จำพรรษาที่วัดตองโขบอันเป็นตำบลถิ่นเกิดของท่านวัดตองโขบนี้เป็นวัดเล็กๆมีกุฏิเพียงหลังเดียวพระเณรต้องมาอยู่รวมกันที่กุฏิหลังนี้ หลังจากพระอาจารย์กงมาเป็นพระภิกษุแล้วก็ปรารถนาจะได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อย่างละเอียดลึกซึ้งแต่ที่วัดนี้ไม่มีพระอาจารย์ทรงวิชาความรู้เพียงพอที่จะแนะนำสั่งสอนให้ท่านได้ นอกจากสอนให้ท่านท่องบทสวดมนต์ต่างๆอันเป็นกิจที่สงฆ์จะต้องปฏิบัติเป็นปกติ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพระเณรที่จำพรรษาวัดนี้ย่อหย่อนในพระธรรมวินัยอย่างน่าสลดใจ พระบางรูปออกไปเที่ยวนอกวัดในยามวิกาลซ้ำยังดื่มสุราเมามายกลับเข้ามาอีกพระอาจารย์กงมาตั้งใจใฝ่ธรรมอย่างแน่วแน่แต่กลับมาพบกับสภาพเช่นนี้ ท่านย่อมสงบระงับใจให้วางเฉยไม่ได้ จึงเริ่มเสาะหาพระอาจารย์ที่มีความรู้ทางปฏิบัติธรรมกระทั่งได้ข่าวพระอาจารย์วานคำวัดบึงทวยเป็นพระกรรมฐาน พระอาจารย์กงมาไม่รอช้ารีบเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ ซึ่งพระอาจารย์วานคำก็รับไว้เป็นศิษย์แล้วสอนให้ท่านฝึกหัดปฏิบัติภาวนาทำสมาธิตามแนวทางของท่านตั้งแต่บัดนั้น พระอาจารย์กงมาอยู่กับพระอาจารย์วานคำถึงสิบเดือนปฏิบัติภาวนาสมาธิได้ผลพอสมควร พร้อมกันนั้นท่านก็ได้ปรนนิบัติเป็นศิษย์อุปถากต่อพระอาจารย์มิได้บกพร่อง ทำให้พระอาจารย์วานคำรักใคร่เอ็นดูเป็นอย่างยิ่ง แต่ในช่วงระยะหลังๆพระอาจารย์กงมาเกิดความรู้สึกอึดอัดขัดข้องใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากพระอาจารย์วานคำสั่งให้พระออกไปถอนหญ้าถางหญ้าตัดต้นไม้ขยายเขตวัดอันเป็นการกระทำผิดพระธรรมวินัยพระอาจารย์วานคำก็รู้แต่ก็ต้องทำ เมื่อพระอาจารย์กงมารู้ว่าเป็นการผิดพระธรรมวินัยจึงไม่สบายใจแต่ด้วยความเกรงใจก็ต้องทำ ต่อมามีตาผ้าขาวผู้หนึ่งมาปักกลดอยู่ใกล้ๆวัด พระอาจารย์กงมาได้ไปสนทนาด้วย ได้รับฟังข้อธรรมจากตาผ้าขาวผู้นั้นอย่างลึกซึ้งหลายประการก็เกิดความรู้สึกดื่มด่ำและกระหายใคร่รู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกสอบถามตาผ้าขาวได้ความว่าอยู่กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมาสามปี พระอาจารย์กงมาจึงตัดสินใจในบัดดลนั้นเลยว่าจะต้องไปหาพระอาจารย์มั่นให้ได้เพื่อขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ศึกษาความรู้ทางธรรมอันสูงยิ่งนั้น เมื่อพระอาจารย์กงมาขออนุญาตพระอาจารย์วานคำเพื่อไปพบพระอาจารย์มั่นท่านก็ไม่อนุญาต ทั้งนี้เพราะท่านรักใคร่และเสียดายลูกศิษย์ที่มีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติกรรมฐานคนนี้เป็นอย่างมาก พระอาจารย์กงมาเพียรขออนุญาตพระอาจารย์วานคำหลายครั้งหลายหนแต่ไม่สำเร็จประสงค์สักครั้ง วันหนึ่งพระอาจารย์วานคำมีธุระต้องไปอีกฟากหนึ่งของภูเขาภูพานพระอาจารย์กงมาจึงปรึกษากับพระบุญมีเพื่อนพระวัดเดียวกันว่า เมื่อพระอาจารย์วานคำไม่อนุญาตก็ต้องหนีกันละ พระบุญมีก็อยากไปนมัสการพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตด้วยเลยตกลงหนีออกจากวัดไปด้วยกันโดยมุ่งหน้าไปยังบ้านสามผงดงพันเนาอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์กงมากับพระภิกษุบุญมีมีบริขารของสมณเพศติดตัวไปเท่านั้นย่ำเดินเลาะลัดตัดป่าบายหน้าเข้าสู่หมู่บ้านสามผงอันอยู่ไกลพอสมควรทีเดียวเดินทางเป็นเวลาสองวันก็มาถึงสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตสมใจปรารถนา ขณะนั้นพระอาจารย์มั่นกำลังให้โอวาทธรรมแก่ภิกษุสามเณรณศาลากำมะลอคือเป็นศาลาหลังเล็กๆมุงด้วยหญ้าคาพระอาจารย์กงมากับพระภิกษุบุญมีจึงไปนั่งรอคอยเวลาเข้าพบท่านพระอาจารย์มั่นที่โคนต้นไม้ พร้อมกับสดับโอวาทธรรมจากพระอาจารย์ใหญ่ไปด้วยพระอาจารย์กงมาได้ฟังโอวาทธรรมอันหมดจดของพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตครั้งแรก พลันเกิดความปีติซาบซ่านขึ้นในใจยังไม่เคยเป็นมาก่อนพร่ำบอกกับตัวเองว่าบัดนี้เราได้พบท่านอาจารย์ของเราแล้วเราได้พบแสงสว่างจากท่านอาจารย์แล้ว เมื่อพระอาจารย์มั่นจบการแสดงโอวาทธรรมแล้ว พระอาจารย์กงมากับพระภิกษุบุญมีจึงบอกกล่าวกับพระที่เป็นศิษย์พระอาจารย์ใหญ่ ขออนุญาตเข้าไปกราบนมัสการท่านอาจารย์ใหญ่เพื่อแจ้งความเป็นมาและความประสงค์มาพบท่านให้ทราบ พระภิกษุที่เป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นได้นำความไปกราบเรียนพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์มั่นบอกให้นำมาพบได้พร้อมกันนั้นท่านก็ยังรู้โดยวาระจิตจึงพูดว่า พระแขกมาแล้วมีความตั้งใจจริงองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเพียงแต่ตามมาเท่านั้น เมื่อพระอาจารย์กงมาและพระภิกษุบุญมีเข้าไปกราบนมัสการท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านก็ให้พระอาจารย์กงมารับกรรมฐานเดี๋ยวนั้นทันที และให้พระลูกศิษย์นำไปอยู่กระต๊อบกุฏิหลังน้อยซึ่งอยู่ไกลและเปลี่ยวที่สุดกลางดงพะเนาเพียงองค์เดียว ส่วนพระภิกษุบุญมีพักแรมคืนอยู่ระยะเวลาหนึ่งก็กลับคืนวัดบึงทวยตามเดิม ดงพะเนาเวลานั้นเป็นป่าดงดิบมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลอุดมด้วยสัตว์ป่านานาชนิดสัตว์ร้ายพวกเสือโคร่งหมีและงูเห่างูจงอางชุกชุมทีเดียว แต่พระอาจารย์กงมาก็มิได้นึกพรั่นหวั่นกลัวท่านเร่งปฏิบัติภาคเพียร อย่างทุ่มเทชีวิตจิตใจให้ทั้งวันทั้งคืนตามแนวทางโอวาทธรรมและอุบายวิธีที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแนะนำสั่งสอน การเจริญภาวนาสมาธิได้ผลรุดหน้ามุ่งเข้าหาความยิ่งใหญ่ในธรรมปฏิบัติยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดความปีติเยือกเย็นอยู่ในความสงบระงับเป็นทวีคูณเมื่อใดที่เกิดปัญหาข้อขัดข้องท่านก็จะมากราบนมัสการถามพระอาจารย์มั่น แล้วก็ได้รับความแจ่มกระจ่างกลับไปบำเพ็ญธรรมอย่างภาคเพียรต่อไปอีก วันและคืนล่วงผ่านพ้นไปนั้นพระอาจารย์กงมาคร่ำเคร่งภาวนาปฏิบัติอย่างหนักท่านจำวัดน้อยที่สุดส่วนเวลากลางวันนั้นไม่นอนเลยแต่ร่างกายซึ่งผจญกับการตรากตรำอย่างหนักไม่ได้พักผ่อนเพียงพอก็เริ่มอ่อนล้าลงตามลำดับกลางคืนท่านจะนอนหลับเพียงน้อยนิดส่วนกลางวันจะไม่ยอมเอนหลังลงนอนแม้ว่าร่างกายอยากจะนอนพักผ่อนก็ตามและถึงท่านจะยอมเอนกายนอนพักก็กระทำไม่ได้อีก เพราะทุกครั้งที่เอนกายลงนอนจะมีอีกาตัวหนึ่งโผบินมาจับบนหลังคาแล้วจิกตรงกลางหลังคาเสียงดังหากท่านไม่ลุกขึ้น มันก็จะใช้จะงอยปากจิกอยู่เช่นนั้น ครั้นพอท่านลุกขึ้นอีกาจึงหยุดจิกทำให้ท่านไม่กล้านอนพักในเวลากลางวัน อีกาตัวดังกล่าวจึงเปรียบเสมือนครูที่คอยดูแลควบคุมการปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์กงมาอีกผู้หนึ่ง พระอาจารย์กงมาเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้าเมื่อการทำสมาธิรุดหน้ามากเท่าไรท่านก็ยิ่งภาคเพียรมากขึ้นอย่างไม่เห็นแก่ชีวิต ครั้งหนึ่งขณะท่านนั่งสมาธิตรงโคนต้นไม้ เวลาผ่านไปจนถึงพลบค่ำยุงเป็นฝูงๆได้แห่กันมารุมกัดท่าน จนแทบกล่าวได้ว่าดำมืดไปทั้งตัวและยุงพวกนี้เป็นพาหะของเชื้อไข้ป่าอันร้ายกาจยิ่ง แต่พระอาจารย์กงมาท่านไม่หวาดหวั่นใดๆเนื่องจากเวลานั้นท่านกำลังจะได้บรรลุถึงความหลุดพ้นหลายประการซึ่งท่านได้เล่าเหตุการณ์ตอนนี้ให้แก่พระอาจารย์วิริยังศิษย์เอกของท่านรับฟังว่า เราได้ยอมสละแล้วซึ่งชีวิตนี้ เราต้องการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมอันท่านอาจารย์มั่นได้แนะนำให้ในการนั่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งพิเศษมากเพราะมันเกิดความสว่างไม่มีอะไรปิดบังเราลืมตาก็ไม่สว่างเท่าดูมันทะลุปรุโปร่งไปหมดภูเขาป่าไม้ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เลย และมันเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นแก่เราแม้จะพิจารณากายสังขารก็แจ้งกระจ่างไปหมดจะนับกระดูกกี่ท่อนก็ได้เกิดความสังเวชสลดจิตยิ่งนัก หวนคิดไปถึงคุณของท่านอาจารย์ว่าเหลือล้นพ้นประมาณคิดว่าเราถ้าไม่ได้พบท่านอาจารย์มั่นเหตุไฉนเราจะได้เป็นเช่นนี้หนอท่านได้นั่งสมาธิจนรุ่งสว่างพอออกจากสมาธิปรากฏว่าเลือดของยุงที่กัดท่านหยดอยู่บนผ้านิสีธนะเต็มไปหมดพอท่านลุกขึ้นมาก็ตัวเบาแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่ายุงเหล่านี้มีพิษสงร้ายนักแต่ท่านก็ไม่อนาทรร้อนใจเพราะที่ท่านได้รับธรรมนั้นวิเศษนักแล้วแต่ท่านก็หาได้จับไข้หรือเป็นมาลาเรียเลยนับเป็นสิ่งอัศจรรย์อยู่มากทีเดียว ความเป็นมาในวันนี้ท่านได้นำไปเล่าถวายพระอาจารย์มั่น ได้รับการยกย่องสรรเสริญในท่ามกลางหมู่สงฆ์ทั้งหลายที่มาประชุมกัน พระอาจารย์มั่นพูดว่าท่านกงมานี้สำคัญนักแม้จะเป็นพระที่มาใหม่แต่บารมีแก่กล้ามากทำความเพียรหาตัวจับยากสู้เสียสละให้ยุงกินได้ตลอดคืนควรจะเป็นตัวอย่างแก่ผู้ตั้งใจปฏิบัติทั้งหลายและท่านอาจารย์มั่นก็ได้แสดงถึงมหาสติปัฏฐานโดยเฉพาะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานให้ท่านฟังอย่างแจ่มแจ้ง พระอาจารย์กงมาปฏิบัติกรรมฐานด้วยความวิริยะภาคเพียรณดงพะเนาไม่หยุดยั้งทั้งกลางวันกลางคืน กระทั่งท่านได้พบกับเหตุการณ์อันเปรียบเสมือนเป็นการทดสอบจิตใจของท่านว่าจะมั่นคงเพียงไร คืนวันนั้นเวลาประมาณสามทุ่มพระอาจารย์กงมาได้ลุกขึ้นจากการนอนพักผ่อนด้วยเวลาสั้นๆแล้วลงจากกุฏิหลังน้อยมาเดินจงกรมรักษาสติเช่นที่เคยปฏิบัติ คืนนั้นท้องฟ้าไม่ได้กระจ่างด้วยแสงเดือนภายในอาณาเขตของป่าจึงมืดครึ้มอึมครึมขณะที่พระอาจารย์กงมากำลังก้าวเดินไปบนทางจงกรมโดยมีสติคอยควบคุมกิริยาอยู่นั้นท่านไม่รู้ว่าตรงด้านสุดทางที่ใช้เป็นทางเดินจงกรมได้มีอาคันตุกะย่องมาเฝ้าดูอยู่อย่างเงียบๆอาคันตุกะผู้นั้นคือเสือโคร่งใหญ่พ่วงพีกำยำกำลังหมอบอยู่ตรงสุดทางเดิน เมื่อพระอาจารย์กงมาก้าวเดินไปช้าๆโดยดำรงสติเอาไว้กระทั่งก้าวเดินมาจนเกือบถึงตัวเสือใหญ่ลายพร้อยที่มันนอนหมอบจ้องเขม็งมาอย่างท่าน ในวิบตาที่ท่านเห็นเสือโคร่งสัญญาความจำก็ผุดวูบขึ้นมาว่านี่คือเสือเป็นสัตว์ป่าดุร้ายมีเขี้ยวเล็บและพร้อมจะกินคนเป็นอาหารสติก็ไม่อาจทรงอยู่ได้ เนื่องจากความกลัวความรู้สึกหวาดเสียวสยดสยองมันถาโถมเข้ามามีอำนาจเหนือจิตอย่างฉับพลันทันทีถึงกับชะงักงันอยู่กับที่พระอาจารย์กงมาเล่าว่าในความรู้สึกขณะนั้นเราต้องตายแน่ๆเอเราจะเดินจงกรมดีหรือว่าเราจะเดินกลับขึ้นเพิงพักซึ่งเป็นกุฏิชั่วคราวกลางดงนั้นแต่ในขณะเดียวกันสติก็เตือนท่านว่า เราจะกลัวเสือหรือกลัวกิเลสกิเลสมันทำให้เราตายนับภพนับชาติมิถ้วนเสือตัวนี้มันทำให้เราตายได้หนเดียว แม้สติจะบอกเตือนเช่นนั้นจิตมันก็ยังปรุงแต่งความกลัวให้เกิดความรู้สึกขนพองสยองเกล้าอยู่อีกพระอาจารย์กงมาตัดสินใจยอมตายเป็นตายยกเท้าก้าวย่างต่อไปจนสุดทางจงกรม ซึ่งเท่ากับท่านพาตัวเองเข้าไปใกล้เสือใหญ่ตัวนั้นอย่างน่าหวาดเสียวที่สุด จากนั้นท่านก็หมุนตัวกลับแล้วเดินย้อนกลับช้าๆการเผชิญหน้ากับเสือโคร่งในลักษณะเช่นนี้ไม่ผิดกับการทดสอบจิตใจว่าจะแข็งแกร่งปานใดแม้พระอาจารย์กงมาคิดอยู่อย่างเดียวว่าตายเป็นตายก็จริงแต่จิตในส่วนที่ขี้ขลาดก็ยังปรุงแต่งความหวาดกลัวอยู่ท่านเล่าว่า อาการของจิตคนเราเป็นอย่างนี้เวลาเดินหันหน้าเข้าไปหามันก็ยังค่อยมีกำลังใจหน่อยแต่อีตอนที่เดินหันหลังให้นี่สิมันหวาดเสียวเป็นที่สุดแต่ว่าจิตของเราขณะนั้นแน่วแน่จริงๆหนึ่งไม่มีสอง พอจิตเขวแวบเดียวเท่านั้นจะได้ยินเสียงมันครางกระหึ่มออกมาทันที ราวกับว่าต้นไม้ป่าทั้งแถบแทบจะทรุดลงใต้แผ่นดินจึงได้รู้ขึ้นมาว่าอ้อจิตจะอ่อนหรือจะแวบไม่ได้เป็นอันขาดมิเช่นนั้นจะถูกขู่เอาปรากฏว่าจิตของเราแวบไปสามครั้งแต่ละครั้งก็ได้ยินเสียงเสือขู่กระหึ่มขึ้นสามครั้งเราได้เดินจงกรมอยู่เป็นเวลานานจิตใจในตอนนี้แน่วแน่ยิ่งกว่านั่งสมาธิเสียอีก ในความรู้สึกเหมือนกับว่าเดินอยู่บนอากาศแต่คล้ายกับไม่ได้ก้าวเดินฉะนั้นครั้นจะขึ้นกุฏิที่พักก็กลัวมันจะเดินตามขึ้นไปด้วยเพราะกุฏิมันไม่แน่นหนาแต่อย่างไร พระอาจารย์กงมาเดินจงกรมอย่างสงบโดยมีเสือโคร่งใหญ่คอยหมอบจ้องมองอยู่ที่เดิมตราบกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนเจ้าเสือใหญ่ก็ได้คำรามขึ้นอีกครั้งก่อนจะลุกขึ้นกระโจนหายไปในความมืดของพงไพรยามรัตติกาล เมื่อเสือโคร่งลับกายไปแล้วพระอาจารย์กงมาก็หยุดเดินจงกรมกลับคืนสู่กุฏิหลังน้อยแล้วมานั่งทำสมาธิตลอดคืนการทำสมาธิครั้งนี้จิตท่านทรงอยู่ในความสงบดิ่งนิ่งทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นพระอาจารย์กงมาเดินออกจากดงอันวิเวกเพื่อมาพบพระอาจารย์ใหญ่ตั้งใจจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ถวายแก่ท่าน แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยปากเล่าเรื่องออกไปพระอาจารย์มั่นได้ล่วงรู้ด้วยญาณก่อนแล้วว่าได้เกิดเหตุการณ์อย่างไรกับท่านเมื่อคืนนี้ พระอาจารย์มั่นได้พูดขึ้นว่า ผู้ที่จะทำจิตให้เข้าถึงธรรมอันละเอียดจะต้องมีเครื่องทดลองเช่นนี้ทุกองค์ ได้ฟังคำบอกสั้นๆเพียงเท่านั้นพระอาจารย์กงมาก็รีบน้อมกายลงกราบนมัสการพระอาจารย์มั่นด้วยความศรัทธาอย่างหาที่เปรียบมิได้ และยิ่งเพิ่มกำลังใจในการที่จะภาคเพียรปฏิบัติอย่างยอมตายถวายชีวิตจนกว่าจะได้บรรลุพระธรรมอันสุดประเสริฐให้ได้ในกาลข้างหน้า เหตุการณ์อันเกิดขึ้นกับพระอาจารย์กงมาดังที่ได้นำพรรณนาผ่านไปแล้วนั้น ไม่เพียงแต่จะแสดงให้เห็นถึงบารมีธรรมของพระอาจารย์กงมาซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระภิกษุหนุ่มผู้มุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียรอย่างสุดชีวิตจิตใจท่านสาธุชนคงได้เห็นอีกประการหนึ่งก็คือผู้ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่วิถีแห่งอริยมรรคนั้นจะต้องมีความแน่วแน่มั่นคงเพียงไรต้องต่อสู้มานะบากบั่นแค่ไหน ทุกวันนี้ผู้คนส่วนใหญ่ทั้งหลายนับวันมีแต่จะเพิ่มความอ่อนแอให้แก่ตัวเองเพียงแค่ศีลห้าอันเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในการดำรงชีวิตของเพศฆราวาสก็ยากจะรักษาเอาไว้ได้เสียแล้ว บางคนแทบไม่รู้จักศีลห้าเอาเสียเลยซ้ำยังมองเห็นว่าการมีศีลรักษาศีลห้าข้อนี้เป็นเรื่องคร่ำครึเป็นเรื่องไม่ทันสมัยไม่มีประโยชน์ต่อการผลักดันให้ชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญเห็นกิเลสเป็นสิ่งที่ควรจะไขว่คว้าหามาใส่ตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าอ่อนแอจะให้เรียกว่ากระไรเล่าลงว่าอ่อนแอต่อการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประพฤติดีประพฤติชอบเสียแล้วชีวิตจิตวิญญาณที่มีอยู่ในภพชาติปัจจุบันและต้องอุบัติต่อไปอีกในภพหน้าชาติหน้ามิจอมจมอยู่ในความหายนะอันมืดมัวกระนั้นหรือท่านสาธุชนที่เคารพท่านลองเปรียบเทียบตัวเองกับเศษเสี้ยวของการต่อสู้เพื่อจะเอาชัยชนะต่ออำนาจแห่งกิเลสของพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญดูเถิดจากนั้นท่านก็คงจะได้รับคำตอบอันแท้จริงได้เองว่าท่านเข้มแข็งหรืออ่อนแอมากน้อยเพียงใด เรียบเรียงโดยณทีลานโพ